สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องถึงงานที่ทำนะคะ ก็เป็น caregiver นะคะ หรือว่าผู้ดูแลผู้ป่วยที่อเมริกาที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าแต่ละวันเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ เริ่มตั้งแต่นะคะ อันนี้นะคะเข้ามานะคะ ก็จะเตรียมยานะคะ ยาก็จะมีวันอาทิตย์ถึงจันทร์ หลังจากนั้นเราก็ใส่ compressor sock นะคะ ก็คือเป็นถุงเท้าลดเส้นเลือดขอดค่ะ เราก็จะให้คุณยายขับถ่ายที่เก้าอี้นั่งถ่ายนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ brief นะคะ หรือเรียกว่ากันง่ายๆว่าผ้าอ้อมนะคะ โดยเราก็จะมีpaper wipe นะคะ กระดาษเปียกมีวัสลีนไว้ทานะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะมี pad นะคะ เหมือนคล้ายๆผ้าอนามัยเนี่ยค่ะรองเพื่อให้ซึมซับเวลามีการปัสสาวะทำให้ไม่ทะลุออกมาแล้วเอาขยะไปทิ้งเราเตรียมอาหารเช้าให้คุณยายนะคะ อันนี้เป็นตัวช่วยให้จับช้อนส้อมได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะคุณยายเป็น arthritis นะคะ ก็คือว่าเราจะเสียบช้อนเข้าไปแบบนี้นะคะทำให้ในการจับทานอาหารนะคะ คนที่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบหรือคนที่หัดจับนะคะ ก็จะใช้งานได้ช่วยได้มากขึ้นนะคะ ให้เขาโฮได้อาหารเช้าคุณยายมีไข่2ฟองมีกล้วยนะคะแล้วก็จะมี rice cracker นะคะ peanut butter นะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่รองเท้ากัน อันนี้เป็น Foot Funnel Shoe Aid นะคะ เราจะสาธิตวิธีการว่าทำยังไงนะคะ คืออันนี้นะคะเราจะช่วยให้การใส่รองเท้าง่ายขึ้น หรือว่าเขาสามารถที่จะใส่เองก็ได้นะคะ ในกรณีที่เขามีปัญหาเรื่องการใส่ แต่สำหรับคุณยายเนี่ย มันยากสำหรับคุณยายแล้วที่จะใส่เองก็จะช่วยใส่ให้คุณยาย หลังจากนั้นนะคะ เราก็มานั่งคุยกับคุณยายนิดหน่อยในระหว่างที่คุณยายทานอาหารนะคะ ก็ give companionship นะคะ ก็คือว่า เหมือน คุณยายก็จะเหงานิดนึง คือเรามาเหมือนอยู่เป็นเพื่อนเขานะคะ รวมถึงดูแลเขาด้วย แล้วก็ทำนู่นทำนี่ให้คุณยายด้วยนะคะ จะบอกว่าหน้าที่ของ caregiver นะคะ จะมี caregiver เรียกว่า home care aide นะคะ หรือว่า Certified Nursing Assistant ผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งเลือกที่จะมาทำงานที่บ้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำที่ nursing home หรือว่าสถานที่ดูแลผู้ป่วยก็ได้นะคะ อันนี้เราจะมาเตรียมจัดเตียงให้คุณยายนะคะ หลังจากคุณยายตื่นแล้วนะคะ ล้างจาน คุณยายทานเสร็จแล้วเราก็ยังล้างจานนะคะ แล้วก็เอาวิตามินให้คุณยายนะคะ เป็นแคลเซียม ก็จะใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ เอาไปให้แกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำอย่างอื่นต่อนะคะ ตรงนี้นี่คือว่าจะมีการทำความสะอาดนะคะ วันนี้ปกติการทำความสะอาดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนcleaning general household chore นะคะ ก็คือว่า หน้าที่ของเรานะคะก็จะทำไม่หนักนะคะ เราไม่ได้เป็น housekeeping เราไม่ได้เป็น คนทำความสะอาดนะคะ เราก็จะทำมันจะมีขอบเขตหน้าที่ว่าอันนี้เราทำหรือว่าเราไม่ได้ทำนะคะ บริษัทก็คือจะบอก นะคะ ตั้งแต่แรกนะคะว่าอันนี้ก็จะมี personal care อาบน้ำหวีผมทำกับข้าว พาไปหาหมออยู่เป็นเพื่อน แล้วก็พาออกกำลังกายไปทำธุระไปซื้อของให้นะคะ วันนี้ก็จะมีปกติจะทำความสะอาดให้คุณยายเนี่ยนะคะ อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็คือจะกวาดแล้วก็ถูห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะ เช็ด ที่เคาน์เตอร์ที่ kitchen นะคะให้สะอาดนะคะ เราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าเราอยู่กับคุณยายเนี่ยนะคะมา 3-4 ปีแล้ว แล้วก็อยู่กับคุณยายคนเดียวไม่เคยไปทำที่ไหนเลยนะคะ เพราะว่าแบบรู้ใจกันนะคะ ก็เคยไปทำให้ที่อื่นเหมือนกัน ถ้าบริษัทขาดคนเขาก็จะถามว่าเราไปไหม ถ้าเราไปเขาก็จะ ส่งข้อความมานะคะ เป็นตารางงานเราก็ไปนะคะ ก็อยู่กับคุณยายเหมือนเป็นคนในครอบครัวแล้วคุณยายก็อายุ 90 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ อยู่คนเดียวนะคะ แต่คุณยายเขาก็มีลูกนะคะ แต่ลูกเขาก็มา แต่ว่า คือ เราก็เหมือนเป็น มาค่ะ มาสนิทกันเลยมากๆเลยกับคุณยายนะคะ หลังจากทำความสะอาดนู่นนั่นนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาคุณยายเนี่ยนะคะ ออกกำลังกาย เราก็ในการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ เราก็จะต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่า มันไม่ใช่แค่ว่าเรามาดูแลเขา แต่ว่า เราจะต้องรู้ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ การที่เราจะพาผู้สูงอายุเดินเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่เขาจะมีการล้มมากนะคะ เพราะว่าเขา เหมือน บางทีเนี่ยแขนขาเขาไม่แข็งแรงนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยที่เขาไม่สามารถลุกขึ้นมา จากเก้าอี้ได้เนี่ย เราก็ต้องช่วยยกแขนยกขาให้เขานะคะ เพื่อออกกำลังกาย ให้นะคะ อันนี้นะคะก็จะทำ ผ่านบริษัทนะคะ บริษัทก็จะส่งมา ส่วนตัวนะคะจะเป็น Certified Nursing Assistant นะคะ ก็คือจะไปทำงานที่โรงพยาบาลก็ได้ จะไปทำงานที่สถาน ที่ดูแลผู้ป่วยก็ได้ แต่เลือกที่จะมาทำที่บ้าน เพราะว่ามันไม่เหนื่อยนะคะ เอาจริงๆเลยมันไม่เหนื่อย มันไม่หนัก แต่บางทีบางบ้านเขาก็อาจจะเจอแบบ client ที่แบบว่าเหมือนแบบหงุดหงิดนู่นนั่นนี่หน่อย เพราะคนแก่นะคะ บางที แต่สำหรับตัวเองถือว่าโชคดีมาก ตอนนี้เราพักทานอาหารนะคะ เราจะพักเนี่ยนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้เอาบะหมี่หมูแดงมากินทำเองด้วยนะคะ ทำเองทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นเส้นนะคะ เพราะว่าเส้นไม่ได้ทำเองนะคะ ก็คือว่า หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาคุณยายเดินโดยใช้ walker นะคะ เครื่องช่วยพยุงเดิน แล้วเราก็จะมี gait belt ก็คือเข็มขัดนะคะ เพื่อ safety นะคะ เราก็จะจับอยู่ข้างหลังคุณยาย หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนนะคะแพมเพิร์สให้คุณยายก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เป็นอันเสร็จหน้าที่ของเราในช่วงกะเช้าแล้วเดี๋ยวลูกชายคุณยายเขาก็จะมานะคะ แล้วกะเย็นก็จะกลับมาอีกรอบนึงเพื่อให้คุณพาคุณยายนอน ก็แค่ 3 ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเองค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับงานนี้นะคะ ถามได้นะคะ จะช่วยแนะนำให้นะคะ เป็นงานที่ไม่ยาก แต่ต้องมีใจที่จะทำจริงๆนะคะ เพราะว่าการทำงานกับผู้สูงอายุ หรือว่าทำงานกับผู้ป่วยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องมี passion ต้องมีความอดทนนะคะ ก็วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครมีคำถาม ใครสนใจ ใครอยากรู้ว่าเรียนยังไง เรียนนานแค่ไหน แล้วเดี๋ยวจะตอบมานะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ